คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상 처로 남 아
ก่อนที่จะไปชมคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับครับ
이미 어 긋 나 버 린.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับผมพบกับคนลาไพ Channel แล้วพี่น้องเมื่อนี้กสินำผ้าพ่อพี่น้องนะครับเมื่อเบิ่งสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนก็ ทำลายนะครับหรือถางเพิ่นถิ่มนะครับหรือตัดเพิ่นถิ่มนะครับเพิ่นก็เกิดตามพื้นที่แฉะนะครับหรือคือน้ำตามลำคลองนะครับหรือตามริมถนนนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือต้นหญ้ารีแพนะครับพี่น้องหญ้ารีแพนะครับเป็นพืชล้มลุกนะครับตระกูลเดียวกับต้นไผ่นะครับลักษณะของหญ้ารีแพจึงมีลำต้นนะครับเป็นขอป่องนะครับทรงกลมขนาดเล็กนะครับ ลำต้นสูงได้ประมาณนะครับ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ รอบๆต้นนะครับของหญ้ารีแพสิถูกหุ้มไปด้วยนะครับกาบใบนะครับ ที่มีสีเขียวอมม่วงนะครับลำต้น บ่มีแก่นนะครับโดยลักษณะนี้นะครับลำต้นของหญ้ารีแพนะครับ จึงค่อนข้างอ่อนนะและก็หักง่ายนะครับพี่น้องแต่แต่ลำต้นนะครับก็มีความเหนียวนะครับชนิดที่ดึงให้ขาดด้วยมือเปล่าก็ยากนะครับพี่น้องแล้วก็ตรงโคนนะครับต้นนะครับสามารถแตกหน่อนะครับเป็นกอไม้นะครับหรือขยายเป็นกอใหญ่ได้นะครับพี่น้องครับนี่ก็คือลักษณะของต้นหญ้ารีแพนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็มีสรรพคุณและประโยชน์ดีๆคือกันนะครับพี่น้องครับต้นหญ้ารีแพนะครับรักษาสมดุลนะครับ ซ่อมแซมโครงสร้างกระดูกนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อในร่างกายนะครับรวมถึงนะครับช่วยในการดูดซึมนะครับแร่ธาตุนะครับที่สำคัญต่อระบบกระดูกนะครับแล้วก็กล้ามเนื้ออาทิ ฟอสฟอรัสนะครับแมกนีเซียมนะครับแล้วก็แคลเซียมนะครับพี่น้องแล้วก็ซอยฟื้นฟูรักษาแผลนะครับให้หายเร็วนะครับแล้วก็ซอยฟื้นฟูนะครับและเสริมสร้างนะครับ คอลลาเจนในเซลล์ผิวนะครับทำให้ผิวพรรณดู ตึงๆนะครับสดใสนะครับ ลดการเกิดริ้วรอยได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ซอยฟื้นฟูนะครับเสริมสร้างนะครับคอลลาเจนอ่าแล้วก็ซอย การเสริมสร้างคอลลาเจนนะครับในเซลล์กล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อกระชับนะครับ แล้วก็ทำงานได้เป็นปกตินะครับอาทินะครับกล้ามเนื้อนะครับภายในช่องคลอดนะครับพี่น้องสำหรับท่านสตรีนะครับควรหามาต้มดื่มนะครับพี่น้องต้านการติดเชื้อของแผลนะครับพี่น้อง ลดภาวะการเกิดโรคนะครับไว้ที่หมดประจำเดือนนะครับพี่น้องแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับของกล้ามเนื้อรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ของเซลล์ผิวนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ความกระฉับกระเฉงนะครับให้เซลล์ผิวนะครับพี่น้องแล้วก็ซอยป้องกัน โรคช่องปากนะครับแล้วก็ฟันนะครับได้พร้อมนะครับซอยเสริมสร้างความแข็งแรงนะครับแล้วก็ความเงางามของเล็บนะครับแล้วก็ซอยกระตุ้นการงอกของเซลล์เส้นผมนะครับซอยเพิ่มความแข็งแรงนะครับความดกดำนะครับลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงของหลอดเลือดนะครับป้องกันหลอดเลือดในสมองแตกนะครับพี่น้องเสริมความแข็งแรงนะครับของเนื้อเยื่อปอดนะครับซอยให้ปอดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับลดการเกิดหรือการติดเชื้อในปอดได้พร้อมนะครับพี่น้องและก็ป้องกันนิ่วในไตนะครับในระบบทางเดินปัสสาวะได้พร้อมนะครับพี่น้องป้องกันการติดเชื้อนะครับในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับของร่างกายได้ดีเยี่ยมนะครับปกป้องนะครับหรือป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์นะครับหรือโรคความจำเสื่อมนะครับได้พร้อมนะครับหรือโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมองนะครับพี่น้องนี่ก็คือคุณลักษณะนะครับหรือประโยชน์นะครับดีๆของต้นหญ้ารีแพนะครับพี่น้องก็ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องไว้อีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปสมุนไพรนะครับที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นนะครับหญ้ารีแพนะครับค่อนข้างสิหาง่ายนะครับพี่น้องมีทั่วไปนะครับในที่ชื้นนะครับหรือตามลำห้วยหรือลำคลองก็ได้นะครับพี่น้องนะครับต้นหญ้ารีแพหลายนะครับพี่น้องนำสมุนไพรดีๆนะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนละไพ Channel ด้วยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนละไพ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คนละไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린.